สวัสดีครับพี่น้องฮอดขอนแก่นแล้วฮอดขอนแก่นแล้วเอาจิโปมไปส่งเพิ่นก่อนพอดีอีเมียเพิ่นถารัดเอาจิโปมพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้นะครับขออนุญาตถ่ายคลิปส่งจิโปมให้พี่น้องที่เพิ่นสั่งนะครับเด้อ มาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้วสวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องครับ ไปได้ไปหาส่งจิโปมก่อนบัดนี่ <laughs> ฮอดแล้วขอนแก่นครับ ไปส่งจิโปมก่อนจังสิเข้าสำนักงานพี่น้องอ้าวคลิปนี้ยาวนี่ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วนี่คุณแม่เพิ่นจอดรถถ่ายอยู่นี่ <laughs> ที่เก่าที่เดิม อ่า ในรถคุณแม่เพิ่นจอดถ่ายอยู่นะครับเพิ่นสั่งจิโปมหกถุงพี่น้อง อ่าฮอดแล้วไปลงเอาจิโปมให้เพิ่นก่อนพี่น้องบัดนี้ สวัสดีครับคุณแม่ แดดขนาดเนาะจอดถ่าแต่โดนแล้วบ่ พอแต่มาฮอด เดี๋ยวลูกเอาลงให้
มาแบบ
มาแบบเร่งด่วน
ปลาร้าบองบ่มี
<laughs> มันบ่ทันได้สั่งแม่ เอาแบบเอาแบบอันอันอัน
หมดเลย
ใส่หมดเลยเนาะแม่เนาะโอเคครับนี่โอ้จิโปมข่อยยังยัวเยียยัวเยียอยู่โอ้ยหลุดออกก็มี ออกจากถุงไหนเนี่ย โอเคคุณแม่ขอบพระคุณครับผมบายบาย <laughs> ไปแล้วอีแม่ข่อยขอบคุณครับขอบคุณครับสิไปบ้านต้นต่อ อย่ามันตายก่อนนี่จิโปมยังยัวเยียยัวเยียอยู่นี่ ไปไปกันต่อ ขอบคุณคุณแม่ครับ โอ้ นั่งถาสนั่นเลยบาดนี่ปุ้ย เอฟ ซี ข่อย <laughs> เอฟ ซี ข่อยนั่งถาสนั่นเลย ปาด เอฟ ซี ข่อยนั่งถาสนั่นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ปาดโธ่ ออกมาแต่เว้นๆผลว่าแต่มาฮอดพ่อ
เอาเปลือก
อ่ะเปิดเปิดเปิดมาเบิ่งมาเบิ่ง
ลูกมาซอย
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นถาถ้าเอาจิปม <laughs> สวัสดีสุขุสุคนครับผม ยิ่งย่าวมาจากเขมราฐอุบลพุ่น โอ้ย
แม่เห็นกล้วยแม่ก็อยากได้
โอ้ยพุ่นอ่ะเพิ่นสั่งไว้สามสิบ เอาเอาไม่เอานับไปสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ากัน
สี่
เอานี่สามเอาซุ่มเอาซุ่มนั่นเหยียกเอาซุ่ม
หก
เอาซุ่มมันนั่น
แปด
ซุ่มใส่แล้วนั่น
สิบเอาเดี๋ยวจังเอาตัวนั้นเอาตัวนี้ลงไปก่อนแม่เออสิบถุง เอายังอีกยี่สิบเนาะบาทนี่
กูน่ะหมู่หนึงท่านมา
ผมยานมันตายมันทับกันซะเลยปุ้ยมันหลุดออกกับสนั่น มันหลุดออกอยู่ในปีกับบักสนั่นเลยเพี่ย เอา ผมยานมันตายมันแดดเอาเอาลงไปสักก้อนนี่
ไปเอาแม่เจ้า
เขาห่มให้ผมสักก้อน <laughs> เอาไปสิบแล้วเนาะ เออในสุดนี่สิบมันจังจังบ่หลงเนาะพ่อ ครับผม แมน ถุงละร้อยตัวร้อยหกสิบบาทค่าน้ำมันสิบบาทเท่านั้นละแม่เอ้ย
เอานั่นตัวหนึ่งออกอีกแล้วออกอีกแล้วจากกันไหนกู้บ่เนี่ย
แน่ออกอีกแล้ว อันนี้ของแม่
เอาใส่ใส่ไปเพื่อนมาบัดนี้มันก็
ครับแม่สองถุงครับแม่ครับขอบคุณครับคุณแม่
ขังยายมันสิออก จะไว้ใส่ละเนี่ยทุกมัน
บ่มีผู้ใดพูดให้เฮากินดอก
<laughs> เพื่อสิคุดได้เนาะพ่อเนาะ
หาถุงมาใส่
อย่าลืมด้วยล่ะปีนี้เด้อแฟนคลับ เอฟ ซี นั่น
เอาถุงเอาถุงมาทอดเนี่ย
หนูพันธุ์วิเศษศิลป์เด้อปีนี้เด้อ
โอ้ยานมันนั่นเอาไว้
ผู้มักหมอลำนั่น หนูพันธุ์วิเศษศิลป์เด้อปีนี้เด้อฝากเนี่ย
อยู่ไกลมาไกลอ่ะ
เอาค่อยเปิด นี่วันที่ยี่สิบแปดนี่นะ
อ้าวมาหอดสอนองอแล้วบัด มาหอดสำนักงานแล้วพี่น้อง สาธุปู ลูกหลานเดินทางมาหอดแล้วบัดนี้ อาดรถผู้ใดคือหลายที่บาทนี้อ้าวรถพ่อใหญ่โจก็มาแล้ว <coughs> อ่ะ รถผู้ใดมาเนี่ยอาจารย์นักดนตรีอยู่ครบทีม ใส่เนาะเอาสูงก่อนเนาะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้ ได้ไปไปข่อยได้ไป ไปข่อยได้ไป เฮาหักกันมาตั้งแต่โดนนั่นแต่ทางยังเป็นขี้แหน่ได้ไป เออ เพลงร้องครับอ่าวสูงเนี่ยเนี่ย ใส่ละสูงเป็นตาสั่งข่อยไปใส่ละ โอ้ป้ายไฟใหม่ ป้ายไฟใหม่มาแล้ว น่ะโอ้ยเนาะหาแดกดากเอ้ยน้ำหาอยู่โทรหากับบ่รับใส่ล่ะ
ปิดเน็ตปิดเน็ต
เอาอยู่บ่จิโปมนั่น
เอา เราไปส่งเราท่าไปแล้ว
กัน บาดนี้เจ้าวัน เจ้าก็สร้างไว้สุภัตตาก็อยากได้บาดนี้เสียเออ
เออ มีถุงเดียว เอาไปข่อยก่อน
ไปเจ้าก่อนเถอะ
เออไปเอาเงินอยู่ปลายทาง
มีมันไม่เอาเงินพร้อม
<laughs>
<laughs> ข่อยได้แนวมาฝากไปไปเอาอยู่รถไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเอาโทรศัพท์ก่อน
เออเออได้แนวมาฝากไปไปเอาของฝาก <laughs> แนวของฝากของตอนอยู่ในจิโปมไม่ใช่ไหนเนี่ย
อ่ะ
สิโปมเสียจากไหนจิโปม
เอาไปส่งเพิ่นแล้วเนาะ
เตี้ย
อ่ะ
เอาไปส่งเพิ่น
แม่น
ไปทำกันป่ะสัน
ไปตัวละไปเอาเงินพร้อมตัวละ
ไปสันไปไปสันไป ไปส่งซะก่อนสัน
อ่า
สุภัตตาบ่ได้แล้วสันเอาสูงเอาแหละเหลือถุงเดียวเนาะ โอ้ยบ่ได้เอามาหลายบ่ได้มาเพื่อกันหลายคนเว้ย ไป โอ้ลูกๆพักเบรกพักเบรกสวัสดีค่ะลูกสาว ว้าว มีแต่คนสวยๆเว้ยมีแต่คนสวยๆเลย สุดยอดเลยวันนี้เอาบนเวทีเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้ดูบนเวที เดี๋ยวของฝากมาให้ก่อนให้เอาสูงเพิ่นเฮ็ดสู่กันกินก่อน เอาเงี้ยว เอาของฝากก่อนอยู่ในรถเนี่ย
ได้ยังล่ะ
นี่เด้
โอ้
เอาไปแม่แม่แล้วขวายทีมงานน้องๆแดนเซอร์นักดนตรีกินน้ำกันเบิดสุคน โอ้ด่าโลนึงหมดได้เนี่ย
บกอ่ะ
นี่เสือควายเอามาให้เจ้าเอาไว้ใส่ร้องเพลงน้ำกันเฮา
เอาไปดีก่อน
เออไปไปให้แม่เอาไปให้แม่พ่อน เนี่ยเอามาตอนเบิดวงนั่นเนี่ยไปเอาไปให้แม่พ่อนขัว ใส่ละแม่พ่อนอยู่ใส่นี่อยู่ในครัวในครัวอาจารย์ เออ แล้วสิพาเจ๊โปมมาส่งเงื่อนเจ้า ใส่ละแม่พรอยู่ไหนเมื่อกี้ นี่ไงของฝาก
บุกเอาอะไรมาฝาก
ของฝากทั้งวง เอามาคั่วให้ลูกๆกิน นี่ละ
กินอะไรกินอะไรกวินได้ไปเลย
ฮะ
ตอบบก
จ้า เอามาฝากเอามาฝากจิปมเบิร์ดแม่เอ้ย บ่พ่อกันบ่พ่อกันจิปม เอาเอางวดนะแล้วก็สั่นผมเอาสิเดี๋ยวผมสิสั่งเขามาให้เขาส่งรถนครชัยแอร์มาให้ไปลัดเอาอยู่ทารถทั่วบนเฮา แล้วเขาส่งมาให้ก่อนบ่ยากบ่ยากมันเบิดแล้วตัวนี้ บ่อันญาติมันตายนะมันเอาตัวสดมาแม่แม่ จ้าไปเอา เอาจิปมเมื่อส่งผู้เฒ่าบ้านเจ้าบัดนี่ เอาโอเคคลิปนี้ก็จะขออนุญาตเอาซ้ำนี่เสียเอาจิปมมาส่งอ่าวสูงก่อนบัดนี่ เมื่อบ้านเพิ่นก่อนไปหาลูกน้ำจะกลับมาอาบน้ำอาบในถ้าได้อาบหัวน้ำได้ค่อยก็ดีเออเอาลงไว้ในสายเบ็ดเจ้านั่น
ไว้นี่ละเอาลงแต่เดียวเลย
เอาของฝากเอาออกก่อน เอาขึ้นไป
แน่มัน
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปส่งเพิ่นก่อนเดี๋ยวจิปมไปเพิ่นเพิ่นสั่งไว้ <laughs> ญาติกันกับเกสุภัตตาอยู่เดี๋ยวนี้ โอเคครับคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อเดี๋ยวกัน คลิปหน้าจังว่ากันไหมเดี๋ยวสิไปถ่ายเวทีให้เบิ่งคลิปต่อไปคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนครับ
เอาไปไปไป
บ๊ายบาย เชื่อไหม
เออไว้
ก็สั่งไม่เจ้าใส่อัน ร้องเพลงโอ้อันใส่เต้นน้ำข่อยไหมอาจารย์ดนตรีก็เจ้าแก่ให้อยู่นี่ เนี่ยพอดีฮิปฮอปยังวะ รายการวะแทกมึง จะใส่ได้ปะ ฮะ
ได้ได้
ได้เยอะวะ
ได้
โต๊ะเข้าไปเลย มันจะคือฮิปฮอปไง เว้ยไม่อยากน้ำแต่เกมเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ไปเมื่อ
ไปไปไป
เออเอาเล่นเกม
คลายเครียดคลายเครียด
โอ้ยคลายเครียดเล่นเกมพี่น้องคลายเครียดเอาสูง
เล่นแบบไม่ได้เสียเงินเล่นแบบสนุกสนาน
เอาสั่นเถอะ
แม่น
ดีแล้วเนาะบ่คือบ่คือเล่นมากราได้เนาะ
นี่ดิ แม่นกัน
โอ้เกมตัวต่อ
ตัวต่อ
โอ้ยเอาไป จวด